น่าจะวัดกันเป็นหมดแล้วนะว่าบ้านของตัวเองหลังอิงทิศอะไร ทีนี้แล้วองศาไหนเรียกทิศอะไรใครมีปากกาจดเลยฮะ องศาไหนตัดเป็นทิศอะไร หลายคนชอบถามองศานี้สรุปแล้วบ้านของเราเป็นทิศอะไรองศานี้บ้านเราเป็นทิศอะไร อ่ะหนึ่งหลังบ้านทิศเหนือองศาที่สามหนึ่งห้าถึงสี่สิบห้า เพราะฉะนั้นมันจะมีอาณาเขตของมันก็คือเก้าสิบองศานะมันจะไม่มีเฉียงนะ มันจะมีแค่สี่ทิศเหนือใต้ออกตก มันก็จะมีทั้งหมดสามร้อยหกสิบองศาเพราะฉะนั้นในแต่ละหนึ่งทิศหลักผมจะเรียกว่าทิศหลักก็จะมีสี่ทิศเขาเรียกอาณาเขตของเขาคือเก้าสิบองศา องศาที่สองคือหลังอิงทิศใต้ครับตั้งแต่องศาที่หนึ่งสามห้าถึงสองสองห้า จดให้ดีนะเดี๋ยวมันจะเริ่มซับซ้อนสลับซับซ้อนเยอะขึ้น ต้องตามไม่ทันนะตามไม่ทันบอกนะไม่งั้นคุณจะมั่วไปตลอดเลย ทิศที่สามหลังอิงทิศตะวันออก องศาที่สี่สิบห้าถึงหนึ่งสามห้า นะก็อยู่ในช่วงเก้าสิบองศา คุณต้องรู้ตั้งแต่หลักพื้นฐานนะไม่งั้นผมจะมาปูพื้นฐานให้ที่เหลือเอาไปใช้ตามสูตรที่ผมสอนได้เลยปีที่แล้วหลายคนเฮงกับสูตรนี้ อ่ะสุดท้ายช่วงที่สี่หลังอิงทิศตะวันตกองศาที่สองสองห้า ถึงสามหนึ่งห้า ทีนี้ถ้าคุณสังเกตให้ดีนะในช่วงแต่ละองศา มันจะมีองศาคาบเกี่ยวที่มันองศาเดียวกันจากเหนือมาในส่วนตะวันออกหลังอิงทิศเหนือ สามหนึ่งห้าถึงสี่สิบห้าแต่พอหลังอิงทิศตะวันออกมีตั้งแต่องศาได้สี่สิบห้าถึงหนึ่งสามห้าเห็นไหมเพราะฉะนั้นเหนือกับออกมันมีองศาคาบเกี่ยวคือสี่สิบห้า อันนี้ผมยกตัวอย่างนะเพราะฉะนั้นมันจะมีคาบเกี่ยวไปเนี้ยทั้งสี่ทิศเลยทีนี้ถ้าใครวัดประตูประธานแล้วตรงกับองศาที่คาบเกี่ยวเช่นเนี่ยไม่รู้ทิศเหนือหรือทิศตะวันออกดีเพราะวัดได้สี่สิบห้าองศาเลย บอกได้คำเดียวคือวัดดวงหลังจากใช้สูตรนี้เพราะอย่างที่บอกไปแอปในมือถือมันจะเพี้ยนตามสื่อของคุณด้วยนะพวกเหล็กต่างๆโน่นนี้นั่นและในส่วนของตัวแอปมือถือมันเพี้ยนอยู่แล้วถือว่าดวงดีเกินไปที่อยู่ในช่วงองศาคาบเกี่ยวดังนั้นถ้าอยากจะใช้ก็วัดดวงหรือถ้าดีที่สุดคือใครแจ็คพอตก็เรียนรู้อาจจะลองจัดดูว่าเฮ้ยลองลองดูสูตรในครั้งนี้นะวัดจากใช้สูตรของหลังอิงทิศเหนือไปถ้าบ้านเราเป็นสี่สิบห้าองศา เอ๊ะรู้สึกมันใช้ไม่ได้นั่นหมายว่ามีแนวโน้มที่ บ้านของคุณจริงๆแล้วคือหลังอิงทิศตะวันออกเพราะฉะนั้นในส่วนของกรณีที่คุณไม่มีผมดูแลส่วนตัวฉะนั้นก็เขาเรียกว่าลองวัดลองปรับนะอย่างน้อยอ่ะแน่นอนแหละไม่เหนือก็ออกแล้วแหละถ้าบ้านของคุณทิศตะวันออกอ่าวัดได้สี่สิบห้าองศาจากแอปมือถือนะแต่ถ้าในส่วนของผมคือใช้เป็นเครื่องมือที่ถูกต้องเนี่ยฟันธงได้เลยว่า หลังบ้านของคุณคืออิงทิศอะไรฉะนั้นทำความเข้าใจตรงนี้นะฉะนั้นบ้านใครก็แล้วแต่ที่วัดออกมาแล้วได้สี่สิบห้าองศา หนึ่งร้อยสามสิบห้าองศาสองร้อยยี่สิบห้าองศาหรือสามร้อยสิบห้าองศานั่นคืออยู่ในช่วงองศาคาบเกี่ยวในแต่ละทิศให้เลือกใช้ทีละทิศดูว่าสรุปแล้วบ้านของเราทิศไหนกันฉะนั้นในส่วนนี้คือเทสได้ไม่อันตรายในการจัดเท่าที่ควรไม่หนัก ถ้าใครอยากจะลองนะ ส่วนที่เหลือผมเชื่อว่าส่วนมากไม่ได้อยู่ในองศาคาบเกี่ยวแบบนี้หรอกนะฮะก็จะรู้แล้วว่าบ้านของเราอิงทิศอะไรนะฉะนั้นก็จะเริ่มเข้ามาใช้สูตรที่ผมสอนหลังจากนี้ได้เลย